หัวแต่หัวนะแต่หายค่ะ <laughs> คุณจำลอง จำลองพินิจงามครับ ช่วยกันไปหาหน่อยครับ
อยู่ใกล้ๆยายนะจะได้เข้ากล้องนะดูกล้อง
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น
คุณจำลองครับช่วยกันไปหาหน่อยครับ
สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
คุณแสวงครับ รัตนวิมลครับ มีเวลามีเรื่องไม่มีคนถามครับ <laughs>
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
ยกยั่วครับ ลุงชินครับ ลุงชินชัน
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ด่วนๆครับคุณครับ
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง
คุณสมรครับไปช่วยหากันหลายๆคนนะคะครับผม
หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเพ่ง
วัวหายวัวหาย
ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ไปช่วยกันหน่อยหลายๆคนนะครับวัวหายครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เขาบอกว่าเวลานี้มีเรื่องนะครับ ช่วยกันหาครับวัวนะแต่หายนะครับคุณจำลองครับ สาธุครับสาธุครับสาธุครับ
มีใครอีกบ่
คุณน้อง
เดี๋ยวของรอบรอบต่อไปแม่แมวครับ
น้องตันนะครับน้องตันตันนะครับมา
แม่ทินกับเฮาเนาะ
คุณแฮปปี้นะช่างคงว่าจะไปช่วยหาครับผม
เหลือสาม ครบแล้วครบแล้ว
วัวหายวัวหายครับ
ครบแล้วนะคะลำสี่รอบนะคะสี่รอบก็คือสี่พันนะคะ
วัวหาย
รอบแรกของคุณปีดีคำพิสุทธิ์นะคะ
เดี๋ยวตามหา
รอบที่สองแม่ดาห้าพัน sub
วัวครับ อาจจะมาที่กกอกนะ
รอบที่สามพี่เฟื่องห้าพัน sub รอบ
ไปดูที่ภูเหล็กไฟด้วยนะครับ
รอบสุดท้ายกกอกสเตชันห้าพัน
ภูหลวง
sub คือกัน
แล้วก็ภูผาแอกด้วยครับเผื่อวัวมันจะหลงไปไหนนะครับ
ลำจบไปเรียบร้อยครับผมนะแต่ได้ยินข่าวว่างัวหายประกาศนะครับ ทุกคนครับใครพบงัวครับผมนะใครพบงัวนะแต่ให้เอามาส่งด่วนนะครับ ทุกคนครับ
ค่ะวัว
เดี๋ยวต้อง
งัวนะแต่หายนะครับตอนนี้ฮะ
นาแต้หาย
ต้องไปดูวัวในเต็นท์หมอหนุ่มด้วยว่ามันเข้าไปกินอะไรหรือเปล่าเนาะ
<laughs> เข้าไปกินบ่มันจะเข้าไปอยู่บ่ค่ะรำให้ครบแล้วนะคะ
เพราะว่าเต็นท์หมอหนุ่มกำลังกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรนะ
เป็นเพลงประจำกกอกลุงหลวง
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
วัวนะแต่หายค่ะ
มุกดาหารตำนานที่ไม่มี
ฝาก
ช่วยกัน
วันลืม
ดูคลิปย้อนหลัง
ตาม
สู้ๆครับ
ให้แม่ถิ่นด้วยนะคะ
ด้วยนะก็
ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
ต่อด้วยครับ
ตอนนี้ก็รำ
เดี๋ยว
ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผมจะลงก่อนนะครับไปหาไปหาตามหาวัวนะครับเดี๋ยวหมอหนุ่มขอลงก่อนนะครับไปตามหาวัวนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันนะครับไปตามหาวัวนะแต่ก่อนนะครับหายค่ะช่วยกันตามหาด้วยครับเดี๋ยวหมอหนุ่มต้องลงก่อนนะครับเพราะว่า